การแสดงโมงครุ่มเนี่ยถือว่าเป็นการละเล่นของหลวงในงานพระราชพิธีโสการงานสมโภชช้างเผือกและงานพระราชพิธีต่างๆนะคะซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะคะโดยชื่อเรียกเนี่ยตามเสียงเครื่องดนตรีที่ใช้ก็คือฆ้องและกลองค่ะ
Uh, it's a very, very long history. So the first one is going to be the royal performances comprising โมงครุ่ม. So what is โมงครุ่ม? It's a kind of dance accompanied by drum, and also the components accompanying โมงครุ่ม consist of composed wood, Mong, drum, drum, and Kong Mong.
ค่ะ แล้วลำดับถัดไปก็จะเป็นการเรียกว่าเป็นการละเล่นของหลวงเช่นเดียวกันนอกจากจะเป็นโมงครุ่มแล้วนะคะก็ยังมีกุลาตีไม้ด้วยนะคะซึ่งจัดเป็นการละเล่นของหลวงตามงานพระราชพิธีต่างๆเช่นเดียวกันค่ะซึ่งก็จะเป็นการเล่นที่นิยมจัดแสดงควบคู่ไปกับการเล่นโมงครุ่มค่ะ
Okay. So Kulati Mai basically is just a hit, hitting of wood or wood hitting. Kulati Mai consists of six main poses: sitting on one's knees and clapping one's hands, sitting on one's knees, hitting a piece of wood, walking in circle while hitting a piece of wood, hitting a piece of wood with arms widespread, hitting a piece of wood with a partner, and hitting a piece of wood up and down with a partner.
ค่ะและเชื่อว่าตอนนี้นักแสดงของเราพร้อมแล้วนะคะแล้วเชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านในที่นี้ก็จะพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นขอเชิญทุกท่านนะคะรับชมการและรับชมการแสดงการละเล่นของหลวงโมงครุ่มและกุลาตีไม้ได้ณ บัดนี้ค่ะ
Okay, now it's time to see the first show of the royal traditional performances. Welcome everybody to the first show.
เทพพนม อีหลัดทัดทา ทัดทัดทัดท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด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 ท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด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 ท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด มองครุ่ม บัวตูม อีหลัดทัดทา ทัดทัดทัดท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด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 ท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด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 ท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด มองครุ่ม บัวบาน อีหลักทัดทา ทัดทัดทัดท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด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 ท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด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 ท่าทัดทัดท่าทัดท่าทัดท่าทัด มองครุ่ม ลมพัด อีลักทัดทา ผัดผัดผัดท่าผัดผัดท่าผัดท่าผัดท่าผัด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 ท่าผัดผัดท่าผัดท่าผัดท่าผัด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 ท่าผัดผัดท่าผัดท่าผัดท่าผัด มองคลุม มังกรฟาดหาง อีลักทัดทา ผัดผัดผัดท่าผัดผัดท่าผัดท่าผัดท่าผัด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 ท่าผัดผัดท่าผัดท่าผัดท่าผัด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 ท่าผัดผัดท่าผัดท่าผัดท่าผัด มองคลุม